คุณอย่าว่าเพื่อนฉันนะ พูดจาอะไรเนี่ย
เป็นไงเพื่อน
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ย นางละเวง
ว่า
ได้ยินคนร้องเพลงอ่ะเสียงเพราะมากเลยใครเป็นคนร้องอ่ะ
นี่นี่นี่ นางละนางละเวงคนนี้เอง
อย่า อย่าแกล้งฉันนะ
ได้
ได้คุณได้ร่วงมาแล้ว
อันนี้น้องเขาเป็นอะไรเหรอคนนี้
ไม่ใช่
เดี๋ยวตีเลย
อะไรคุณเพิ่งเจอกันคุณจะมาตีผมได้ยังไงครับเนี่ย
นี่คุณเป็นใคร นี่คุณเข้ามาในบ้านของฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ ฉันถามจริงๆเถอะนะ คุณไม่เห็นป้ายหน้าบ้าน ที่เขาติดเอาไว้ได้ยังไง ว่าห้ามเข้า ก่อนได้รับอนุญาต
ใช่
ไม่ได้อ่านเหรอคะ
ป้ายข้างหน้าเหรอครับ
ตัวใหญ่ ๆ โตๆเลยค่ะ
เออขอโทษนะครับ คุณเขียนไว้ว่าอะไรนะครับ ป้ายด้านหน้า
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตค่ะ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ใช่
ไอยอด แกเป็นคนอ่านป้ายข้างหน้าใช่ไหมเพื่อน
ใช่
แกอ่านว่าอะไรนะ
ให้เข้ามารับอนุญาต
อ่านผิดนิดหน่อยก็ได้ปะ
เออ
อ่านไม่ผิดจะได้เข้าไหมล่ะ
คนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้นะครับ ต้องขอโทษจริงๆพอดีว่าเพื่อนผมตาลายเลยอ่านผิดเลยพากันเดินเข้ามาเลย เห็นว่าที่นี่นะมีแต่ดอกไม้สวยๆตั้งแต่ผมเกิดมา ผมไม่เคยได้เห็นดอกไม้สวยๆที่ไหนจะสวยเท่าที่นี่มาก่อน แต่แปลกนะครับ ที่นี่คือสวนดอกไม้
ทำไมคะ
แต่ทำไมถึงมีหุ่นไล่กาตั้งอยู่ด้วย
เฮ้ย นั่นมนุษย์
คุณ
ใช่ที่ไหนล่ะ
มนุษย์
นั่นมนุษย์เหรอ
มนุษย์เขาคนเหมือนกับพวกเรา
แต่รูปร่างเขาเหมือนหุ่นไล่กาเฉย
จริงเหรอ
ชอบเอาเพื่อนเราอยู่เรื่อยเลย
ๆ ใช่
เราเล่นครับ เห็นคนสวยผมก็หยอกล้อไปอย่างนั้นแหละ
พวกฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะคะ มีธุระอะไรหรือเปล่า
คือเอาแบบนี้ครับ สถานที่นี้จะเป็นของใคร ผมมองว่ามันไม่ได้สำคัญหรอกครับ ที่สำคัญเลยคือมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คนเราถึงแม้ว่าจะเป็นคนแปลกหน้า ก็ต้องมียิ้มแย้มแจ่มใสให้กันบ้าง
นี่คุณ คุณว่าฉันเหรอ
ถ้า ผมไม่ได้ว่าครับ ผมแค่พูดให้คุณฟังเฉยๆ
ดูสิ
อย่างเช่นถ้าพวกคุณรู้ว่าผมทั้งสามคนเป็นใครเนี่ยนะ ผมรับรองได้ว่าคุณเนี่ยจะต้องหนาวฟันออกปากแน่นอน
คุณขา
อ่ะ
ลักษณะว่า ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ บ้านมันมันคงจะขายโรงเย็นแน่เลย
ใช่ครับ ขายโรงเย็นครับคุณลูกค้า
เฮ้ย
เอ้าใครสั่ง
รับ
ใครสั่งให้กู
เห็นไหมไม่น่าไปเล่นเขาเลยเป็นลูกค้าเฉย
ไปบริจาคไงไปบริจาควัด
โอ้
สนใจไหมสักโลงหนึ่งดูแล้วน่าจะกำลังเน่าเลย
จะได้ กำลังเศร้า
อืม
สั่งช้าไปหน่อยนะโรงเย็น
ทำไม
ทำไม
จมูกไหลออกข้างแล้วไม่เห็นแล้วนะ
จมูกไม่ใช่น้ำเหลือง
เขาว่าเราเหมือนเขามีใจ
เอาเป็นว่าผมจะแนะนำตัวให้คุณรู้จักกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย แนะนำตัวสิ
คุณเป็นใคร
คุณสุภาพสตรีทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้โห
เจ็ดครึ่ง
ฮะเจ็ดครึ่งได้ไงก็ฉันยืนกันเป็นคนเนี่ย
คนไหนครึ่ง
เออ
คุณนั่นแหละที่ครึ่ง
ครึ่งยังไงคะ
ว้ายขอโทษทีค่ะ ไม่ครึ่งค่ะ ฉันเต็มใบค่ะ
คุณเต็มใบเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ครึ่งควบลูกค่ะ
โอ้โห ผมสุภาพบุรุษทั้งสามคนนี้
แนะนำตัวเลยเพื่อน
เป็นเด็กอารามครับ
ตายจริงเด็กอาราม
พูดซะเยอะเลยตายแล้ว
เออ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะเข้าใจผิดขอโทษจริง ๆ เลยไม่ทราบว่าคุณอยู่อารามไหนคะ
วัดวาอารามครับ
ฮะวัดเด็กวัดโอ้โหโถ่
โอ้โห
จิ๊บหาย
อุ้ย
เป็นไงบ้างเพื่อน
พี่วินครู
เป็นไง
พี่เล่นคู่ไก่บาสเนาะวันนี้เนาะใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหม็นคือคือกันเลยนะ
ชอบพูดอย่างนี้อีกแล้ว
ไปแซวพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาไม่มั่นใจ
เออ
อีเป็นเด็กว่าอย่างนั้นเหรอ
อย่าเพิ่งรังเกียจผมเลยนะ
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
ใจเย็นสิครับคุณยุคนี้แล้ว เขาไม่บูลลี่กันแล้วนะครับคุณถึงผมจะเป็นเด็กวัด แต่ชื่อผมเนี่ยก็เพราะเหมือนกันนะครับ
ขอโทษทีนะคะ ฉัน
ขอโทษทำไมครับ
ฉันไม่ได้อยากรู้จักสักหน่อยค่ะ มันเป็นมารยาท
ใช่
อ๋อ ได้เลยครับ ถ้าคุณอยากรู้ผมจะบอกนะ
เอ้ย นี่คุณ
ผมเนี่ย ชื่อว่าสนธยาครับ แต่ที่เขารู้จักกันเนี่ยนะ เขาจะเรียกผมว่าแบงค์ศรพระราม พระเอกลิเก พวงมาลัยลิเกออนไลน์ลืมแล้วหรือยังครับ
เอ้ย
เฮ้ย
มาโปรโมทเพลงอะไรเนี่ย
ยาวจัง
เพราะคนมีผลงาน
เอาแค่เพลงเดียวล่าสุดเออ
ศรรามมาเด็กลาบ
ศรรามศรรามอเนกลาภครับ
แน่ผมอยู่ที่วัดเขาเรียกผมว่ายอด แต่ถ้าเกิดคนเคยดูละครแล้วก็ผมเคยออกช่อง Netflix ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้า
เป็นไงครับเพื่อนผม
ว คุณ คุณดังเลยเนี่ย
เรื่องอะไรบอกเข้าไป
ผมเล่นเรื่องไฟสุมสวงนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นพระเอก
ฟืน
แล้วฝนตกนี้ทำไงเนี่ยเล่นยากเลย
เออ ไม่ติดเลย ไม่เกิดเลยฟืน
อ่า
ไปไม่ติดเลย
ใช่
ผมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคนรู้จักทั่วประเทศเนี่ย เขาจะเรียกผมว่า uncle
อะไรนะ
เอาคือเลยเหรอ
อังคูหรืออังกอร์
นู่นดูอังกอร์ยืนนู่นน่ะ
ปากดี
เล่นยากแล้ว
แล้วชื่ออะชื่อในเรื่องเราไม่บอกเขา
อ๋อชื่อในเรื่องผมมีชื่อว่า ยืดครับผม
เออ
เออ ถ้าฉะนั้น
มุ่งไปไหนมุ่งไป
ฉันก็จะขอแนะนำตัว
ครับ
ฉันเองมีชื่อว่าดวงใจ
ว้าว
ว้าว
ชื่อคุณวัยรุ่นมากเลยนะครับ ชื่อดวงใจ
อืม
ดวงใจ
ครับ
แต่ที่คนเขารู้จักกัน เขาก็จะเรียกว่า น้องปอย นางเอกตาสระอิยะ
อ๋อนางเอกตาสระอิ
บอกเข้าไปเลย
ฉันเองเป็นพี่ของดวงใจ
อืม
มีชื่อว่า น้องดวงตก
นะ
ทำไมแม่ฉันเรียก
ชื่ออะไรนะครับ
ดวงตกค่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะดวงดีวะเนี่ยเฮ้ย
หรือที่ทุกคนเขารู้จักกันในนามของ
อืม
เทยาคนฮีรังค่ะ
ไอ้ทะลึ่งพี่เท
คุณพูดอะไรครับเนี่ย
อะไร
เธอเรื่องอะไร
ทะลึ่ง
ฮีรังภาษาจีนแปลว่าหูตึง
อะไรพูดอะไรน่าเกลียด อะอ๋อ
ก็ไม่เชื่อจริงนะ
ทีหลังแปลว่าภาษาภาษาจีนเนี่ยแปลว่าหูตึง
เออ ภาษาจีน
อะไรเกิด
แล้วถ้าหูไม่ตึงล่ะครับ
ถ้าหูไม่ตึงก็หีไม่ได้ล้าง
อ่า
ไอ้
ไม่ใช่แล้ว
รู้พูด
ไปยืนไปยืนเก็บกลิ่นตรงนู้นไป บุรุษเพศทั้งสามคนเจ้าเอ๋ย
อะไรนะพูดเหลือแล้วนะ
บุรุษเพศ มึงไม่เข้า รู้จักใช่ไหมมึงเกิดไม่ทันหรอก
อ่ารู้ดิเขาว่าเราเป็นผู้ชาย
อืม
แต่พี่เขาไม่น่าจะมีเพศนะ
เขามีเขามี
มีมีอยู่มีอยู่
อ๋อมีมีเพศภัยไง
นี่เหมือนมีใจให้เราตลอดเลยผู้ชายคนนี้ เราจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักเราทั้งสามคน เรา ที่คนเขารู้จักกันมากมาย เขาเรียกชื่อเล่นฉันว่าชันนี่ แต่ถ้าหมู่บ้านย่านนี้ แถวฟัดนี้
แต่อะไรนะ
แถวไหน แถววัดนี้
แถววัดนี้ฟันมันจะหลุดไว้ แถววัดนี้
วัดอะไรครับวันนี้วัดอะไร
วันนี้
วัดอะไร
วัดสน
ใช่เปล่า มั่วแล้วเอา
จะมั่วได้ไง กูมาได้กับพ่อมึงที่นี่คืนแรกแล้วป๊อกก็มึงบอกไว้ก่อนเลยนะฉันนี่ แต่แถวย่านบ้านนี้เขารู้จัก ฉันในนาม เขมจิลา
โอ้โหเออคุณครับ คุณเอากระรอกออกจากหมวกก่อนได้ไหม
ผมก็
ปอย ปอยผมเขา
ปล่อยผมเหรอครับ
ค่ะ
มึงก็จินตนาการเป็นหางกันลอกด้วย
เออ
กูว่าหาตัวมันไปแม่งเห็นแต่หาง
ไม่ใช่
อ๋อโพรงมันอยู่ด้วยไงมานั่งทำโพรงอยู่เนี่ย
ไม่ใช่โพรงจมูกพี่เขา
อ๋อ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
นี่คุณอย่ามายุ่ง
อะไร
พี่เป็นผู้ชายที่วายวุ่น
อีอยากแย้ง
ไปอันตรายอันตราย
มาจากตระกูล เด็กวัด
ฉันไม่อยากจะคุยด้วย
มันขัดสน
นี่
จนสมบัติ
อย่าเข้ามานะ
มันคงขัดไปทุกสิ่ง
เอาไปไหน
พี่ไม่มี
เอ้ย
วาสนา จะหันหน้าพบใคร
จะเล่าเหลือได้ไหม
เห็นมีเพียงหนึ่ง จะพึ่งได้
นี่
คือดวงใจ ยอดหญิง
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
เป็นโรคความจนเรื้อรัง ซึ่งหมอสั่งให้เลือด
ตายแล้ว
เป็นโรคผิว แห้งเหือด
มาบอกทำไม
มันไม่มีเลือดจะวิ่ง
นี่
น้องจงสละโลหิต เพื่อให้ชีวิต กับลิง
อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
เล่นตัวนะ
เล่นตัวจังเลยนะครับ ผมก็แค่อยากเป็นเพื่อนใหม่ของคุณเท่านั้นเอง คุณดวงใจ
เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ขอเจ้าอย่าหยุดมานะ
ลุงช้อนลุงช้อน
จงยึดถือคำพระ
รางวัลด้วยลุงช้อน
ที่มีธรรมะพระ
เอาแหละ
ทิ้ง
ครับ
จนนี่หนูสารต้อตัวซะนะ จนหรือมีดีหรือชั่วแน่คุณไงดู
โอ้ยเปลี่ยนไปแล้วอะ
เอาทำไมล่ะ ไปเกี่ยวกับเขาสิ
พี่ใจเย็นๆค่ะพี่
แหมเกี่ยวไม่ได้แล้วนะวันนี้
น้องหนูตกใจ
เมื่อวันก่อนยังไปจับนางคู่กับเขา
ขอบคุณครับ โอเค
คิดอะไรกับเขานะเขินเขาเนี่ยอี
อยู่เลย
เล่นอะไรเขา
อ้าว
เนี่ย
อะไร
พี่เขาเรียก
พี่ชอน
พี่เขาเรียกพี่เต๋า
ผมจะไม่มีคนแทนศรราม
พี่ชอน พี่ชอน
นี่
คุณไม่ต้องมาลงเลย
วันนี้เป็นพระเอกเหรอ
ดักไว้ก่อนเพื่อนดักไว้ก่อน
นี่อย่าทำอะไรฉันนะ ออกไป
คุณดวงใจมารับรางวัลก่อนครับ
อ๋ออ่ะ
ดวงอะ
ดวงใจไปรับรางวัล
ดวงใจไปถ้าอย่างนั้นฉันเป็นน้องปอยเพราะฉันเหมือน
แทนเลยแทนเลย
พระเอกสอนรามกับน้องปอยเกี่ยวกัน
ออกไปนะ
ร้องเลยร้องเลย
ฉันให้ออกไปอย่ามายืนใกล้ฉัน เดี๋ยวถ้าพ่อแม่ฉันเห็น พ่อแม่ฉันห่วงมาก ไปนะ
ไปตายซะ
บอก
อย่าอยู่ต่อไป อีกเลย
ผู้ชายอะไร
มึงไปตายซะ
เอาเลย
ได้ยิน
ชาชั่วสาว
ผู้ชายมาชม
เอ้ย ไม่ได้ชมมึงฟังผิดแล้ว
เหมือนเขาจะรักเรา
กูไม่ได้รักมึง
คำนิดก็เหมือนว่ารัก
ไม่ได้รักมึงฟังได้ยินหรือเปล่า
เราเล่นตัวนะ
มึงเล่นตัวไปเลยกูไม่รักมึง
เอาอย่าเพิ่งหวนลงสิพระเอกยังไม่มา
มึงสองคนนี่มีความสามารถมากนะ กูดูหน้าต่างตอนแรกเขานอนไปแล้วเขาตื่นมาดูมึงสองคนร้องน่ะ
ฟัง
ศรรามมาเถอะ
หัวพวกมึงมาโผล่
สำคัญตัวทั้งตัว
มาเถอะรำคาญหูแล้วตอนเนี้ย
แต่ก่อนนะ
เราเปียกมันหอม
โอ้ยเฮีย
คนอะไรเนี่ย
หอม
หงส์
โอ้โห
อ๋อ
ดูเขาร้องว่าปอยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ปอย
เออ
โอ้ยปอยเปรต
อุ้ย
แหม
หน้าเขี้ยว
ว่ากูจังไอ้หน้าปลอม
ยังมีหนวด
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ว่าหน้าปลอม
เออ
เออ
มึงรู้ป่ะนางบนโลงนี่เกใครทำบ้างอ่ะ
ใคร
อาใครบ้างอ่ะ
ใคร
แต่ไม่มีกูนะ กูไม่ได้เลย
อ๋อ
อู้
นะของกูเนี่ยของจริงเนี่ย
กูไม่อยากว่ามึง
ขอบคุณ
เนี่ยเขาไม่
กูว่ามึงแล้วรู้สึกว่าพี่ชอนกระทบพ่อกู
ครับ
ทำไมอ่ะ
ไปไปนะไป
พี่ชอน
เราไม่ไป เราชอบเธอ
เราไม่เคยชอบเธอเลยอะ
เอ้ย ใครทำจมูกให้เธอล่ะ
ธรรมชาติ
เฮ้ย เขาวางซิลิโคนแบบนี้ทำไมเธอวางแบบนี้
เขาทำแนวตั้งแต่ฉันทำแนวนอน
เฮ้ย นอนทำไมง่วงเหรอ
ง่วงค่ะ เพราะว่าตีหนึ่งกว่าทุกคืน
โอ้ ยโอ้ย
ไปนะ อย่าเข้าใกล้นะ
เราไม่ไป
ไปเถอะ
เรา
โอ๊ะ
ดื้ออะ
เขาไม่เขาไม่รำคาญเรามั้งเหรอ
เอ้ยว่า คิด
เขายังไม่เสร็จอ่ะ
ขอบคุณครับ
รอกันหน่อยสิ
อ่านะครับนะครับ
เมื่
เฮ้ย
อเกิดมาเป็นมนุษย์
โอ้ยแนวชอบ
ขอ เจ้าอย่าหยุดมานะ
ปีหน้าเขาจะหาเรามาเล่นอีกไหมเนี่ย
ถึงยึดถือ
เอาละโอ้โหแสดงว่าคุณร้องดีนะครับเนี่ย เขาจะเดินมาต่อยคุณใช่ไหม
ตอบรางวัล
ให้รางวัลขอบคุณมากนะคะ
จงยึดถือคำพระ
ไหนถ่าย
ที่ มีธรรมะพลาดพลิ้ง
พี่จะถ่ายรูปรอสักครู่นะครับ
จนหรือมีดีหรือชั่ว
เป็นหวัดหรือเปล่าครับ
ต้องโทษที่ตัวของกรรมมันขัดสน จนซ้ำล้วนเกิดจากกรรมทุกสิ่งที่เราจะไม่รับปาก
อย่าเป็นที่มาคิดเลย ทำไมล่ะครับ
เรื่องรักกับท่านขอที่ออกไปนอกชาติเดี๋ยวจะมีการยิงทิ้ง ถ้าหากน้องปอยร้องตะโกน
โอ้โห ถึงกับยิงเลยเหรอ
ศรรามต้องโดน ปืนยิง
เฮ้ยพี่ชน
ท่านมรณภาพ
เฮ้ย
โอ๊ย เดี๋ยวถ้าไม่หยุดเป่าจะเตะบีใส่ปากนะ
เอานักกล้วยมาด้วยเหรอเนี่ย
เก่งเนอะ เฮ้ย ดูแล้ว
อะไร
ไม่มีกระรอกอยู่
ผมเขา
ผมติดอยู่ที่หมวกแล้วนะ
นี่อ้าว
เอ้ยคุณรู้จักนะครับ คุณ
ปล่อยนะ
อย่ารังเกียจผมเลยนะผมก็แค่อยาก
เอ้ย อีน่าเกลียดมาก
ตบหน้าเลยเหรอ
เฮ้ยอ๋อ
อี
อุ้ย
เอ้ยเสือกัน
เฮ้ยโดน
อะไรเนี่ยเล่นผิดออกเพลงใหม่เลย
เฮ้ย โดน
โอ๊ย
ไปแล้ว
เล่นผิด
หนึ่งคู่
เล่นผิด
ใช่สลาก็.